สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยูชลนัทนิยมรัตน์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานพักตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้เราจะมาปลูกป่าชายเลนกัน
เวลาปลูกป่าเนี่ยนะครับ เราต้องการให้ป่ามันเกิดนะครับ
โอ้โห ต่อต่อกันไปเป็นแถวยาวเลยครับ เหมือนมิตรภาพและความปรารถนาดีที่กรุงไทยแอ็กซ่าประกันชีวิตมีให้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ กิจกรรมปลูกป่าชายเลนนี้ เราจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีครับ เพราะพวกเราตระหนักในคุณค่าของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความรักความสุข ความสามัคคีในทีมงานด้วยครับ
Hearts in action. And I think that's really where this, um, this uh, event comes from, our staff. Our staff are out here because they love Thailand. And this is where we live and where we want to continue living. We love Thailand.
และภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ หวังว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีก สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ